ฮะ
เออ
ทำอะไรได้คะก็อยู่ที่ตัวปู่เองค่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวหนูเพราะว่าเราคุยกันไปตั้งนานแล้วแต่ว่าปู่ก็ทำตามที่พูดอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง หนูก็งงเหมือนกัน สุดท้ายปู่ขอเวลาคิดสุดท้ายทุกอย่างมันก็เหมือนเดิม หนูกับปู่รู้จักกันมานานหรือยังคะหนูก็พอรู้จากนิสัยปู่ขนาดหนูเองปู่ยังจำหนูไม่ได้เลย
เอาก็หนูเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนเสื้อบ่อยบางทีปู่ก็งงไงต้องได้ยินเสียงอะปู่ถึงจะจำได้ หลานหรือเมียวะนี่ เลิกเป็นหลานไปจบจบ
ไอ้เหี้ยคนตกนะ ฟังยิงให้
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปหาหลานใจเย็น มึงก็ไปหานี่ก่อน โอ้ <laughs> หลาน <laughs> หลานหรือเมียปู่แม่มึงอะ แกล้งขับไปก่อนเดี๋ยวไปคุยกับหลานกัน <laughs> ดูวุ่นวายดีชอบชอบ
ไหวนะไหวนะช่วยก่อนไหวนะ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  ไหวนะไหวชิวเลยนะ ชิวเลยนะไหวชิวนะก่อนนะไหวชิวนะ
กุมารขอบอลตอนตีสองหน่อยครับ
ไหวชิวเลยนะไหวชิวนะเรามาน้อยแต่เราไหวนะเรามาน้อย
ออกมาแล้วออกยอมออกไอ้ดอกมาให้เลยเนี่ย
ไอ้ที่เรามาน้อยภาพเรามาจัดนะเรามาน้อยกว่าแต่ภาพเรามาจัดนะ
ค่ะ
ว่าไงครับ
เดี๋ยวมึงอย่าหวั่นมึงมาน้อยกว่า
สรุปมีหลานกี่คนคะปู่
มีคนมีสองคน
มึงมาน้อยกว่าแต่มึงไหว
แน่ใจว่าสองคนนะคะ แต่ที่ได้ยินมามันไม่ใช่แบบนี้อะดิ
ใครบอกมันก็พูดไปเรื่อยมันก็มีแต่คนปั่นแต่มีแค่สองคนครับ
พี่ ครับไหนลองทำลิ้นแตะหมูกหน่อยครับ
มีแค่สองคน
เหมือนหมาลีเลยครับพี่เก่งมาก
พี่ในแก๊ง ปู่ยังบอกเลยว่าปู่อยากมีหลานเยอะๆเพื่ออะไรอ่ะทั้งที่เราคุยกันแล้วว่าเราจะมีกันและกันแค่นี้เอง
อ้า ไม่เขามาขอเป็นไง อีกคนนึงอ่ะ
แล้วให้เป็นทำไมอ่ะ
โอ้โห
มันอยู่ที่ปู่หรือเปล่าคะตัวนั้นนะไม่ใช่อยู่ที่เขาถูกไหม
เอาปู่ไปรับมาแล้วอ่ะ
แล้วจำคำที่แบบเราสัญญากันเราพูดกันไม่ได้หรอคะรู้จักกันแบบเป็นปู่หลานกันมาตั้ง 8-9 เดือนอะ
กุมารครับขอบอลตอนตีสองครับ
โอ้โห
จะปีอยู่แล้วอะแล้วปู่ทำแบบเนี้ย ขนาดปู่บอกให้หนูไปทำหมันหนูยังไปทำเลย
กูมาเขาขอบอล
เพื่ออะไรเหรอคะปู่ หึ
ปู่ก็
หนูถามดิ
โอ้ย ปู่ขอโทษแล้วกันนะ แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
ฮะ
เออเออ
ทำอะไรได้คะก็อยู่ที่ตัวปู่เองค่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวหนูเพราะว่าเราคุยกันไปตั้งนานแล้วแต่ว่าปู่ก็ทำตามที่พูดอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง หนูก็งงเหมือนกัน
ก็ปู่แบดไงหนูไม่เข้าใจหรอ อ่า ปู่ขอเวลาแบบ คิดก่อนได้ไหมแบบคุย
ไม่ต้องขอเวลาคิดหรอกค่ะปู่อะ สุดท้ายปู่ขอเวลาคิดสุดท้ายทุกอย่างมันก็เหมือนเดิม หนูกับปู่รู้จักกันมานานหรือยังคะหนูก็พอรู้จักนิสัยปู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าหนูไม่รู้จัก
ปู่ต๊อดฟันเหลืองเต๊อะ
ถูกหรือเปล่า
ครับ
ขนาดหนูเองปู่ยังจำหนูไม่ได้เลย
เอาก็หนูเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนเสื้อบ่อยบางทีปู่ก็งงไงต้องได้ยินเสียงอ่ะปู่ถึงจะจำได้
ขนาดหนูไปทักปู่บางครั้งปู่ก็ยังไม่คุยด้วยเลย แต่ว่าหลานคนอื่นเรียกปู่อยู่เลเบลปู่แบบ ว่าไงหลาน กูไปหาหลานกูก่อนเดี๋ยวกูมา
<laughs> อ่าเดี๋ยวปู่ไปเคลียร์บอกเขาก่อนว่าไปคุยกับ
ไม่หนูไปด้วยเนี่ย
ก็โทรไปไม่รับเนี่ย เขาไม่รับเนี่ย ไหนว่าหลานกูเบอร์หลานไอรินเนี่ย
ปู่ในคราบผัวสำรองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเช้าโชชิบหาย
สิ่งที่หนูปู่พูดอะกับสิ่งที่หนูเห็นอะมันต่างกันมากเลยนะคะ
ก็ปู่โทรไปเขาไม่รับเนี่ย
เห็นบอกว่ามีหลาน10 กว่าคนเลยนี่คะ
โอ้โห
ไม่ใช่มีแค่คนเดียวนี่
ใครบอกมีเป็นสิบวะคนไหนพูดอะมีเป็นสิบ
คนในแก๊งปู่แหละค่ะ
มันพูดไปทั่วมันไม่มีถึงสิบหรอกมีแค่สองคน
แน่ใจเหรอคะ
ใช่ครับ
ขอให้ดุนค่ะน่าโกหกอะ
เอาจริงๆจริงๆครับจริง <laughs> ขึ้นแก๊งไรไหมเนี่ยกูมีหลานเยอะขนาดเนี้ย กูมีแค่สองคนไม่ใช่หรอวะคนดูกูมีกี่คนวันเนี้ย ไอ้ยกดผิด เดี๋ยวพิมพ์ให้
ทำไมหนูโทรไปหาสองสามสายปู่ไม่รับสายคะ
เข้าไป airdrop ครับแจกของครับแจกของ
ตอนนั้นมันยังไม่ airdrop ค่ะตอนที่โทรไป
airdrop แล้วเข้ามาแล้ว
ยังไม่ airdrop ตอนที่พี่หยกหายตัวไปอ่ะหนูยังทักหาปู่เลยปู่ไม่ตอบปู่เพิ่งมา
อ๋อ ไอตอนนั้นไปเอาขนมป๊อกกี้มากินครับ
นานเนาะ
ก็นี่ไงก็มันตอบแล้วนี่ไง
damage ตรงกลางนี่ โดนลูสิ ได้ไปเดียว
<laughs> ครบ40ปู่จำกูยังงงอยู่เลยกูมีหลานกี่คนเนี่ย กูโทรเขาไม่รับปะไอ้เย้ย
เวลาปู่ยังมีหลานเพิ่มปู่ก็แค่มาคุยกับหนูก่อน
โหนกระแสวันนี้ปู่ตาเยศหลาน10
โอเคครับ
กว่าคนไร้ความรับผิดชอบผู้เสียหาย
รอบหน้าปู่จะถามหลานก่อนแล้วกัน
ไม่ต้องถามแล้วครับรอบนี้มันผิดไปแล้วครับปู่
หาความเป็นธรรม
โอเคปู่ขอโทษแล้วกัน ก็เมื่อคืน
ขอโทษมันไม่หายหรอกค่ะ ความรู้สึกมันเสียไปแล้วอ่ะมันเอากลับคืนมาได้หรอคะ
โอ้โห ปู่ขอโทษ ครับปู่ขอโทษนะครับ ถ้าทำอะไรไม่ดีให้หลานแบบโกรธ ไม่รู้จะ
ขอโทษตอนนี้มันก็สายไปแล้วแหละครับปู่ต้องให้หนูรู้เองใช่ไหมแบบคนในแก๊งบอกว่าปู่มีหลานใหม่แล้วนะ
ไม่สรุป จะเชื่อเขาหรือจะเชื่อปู่เนี่ย มันก็พูดไปเรื่อยขอ
เชื่อคนอื่นดีกว่าเชื่อปู่ดีกว่าค่ะตอนเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวคนไหนอ่ะอยากเดี๋ยวรอถามเลย
พี่ยกโซดาคนนึง
โอ้ไอเนี่ยกะล่อนไปรั่วไปพั่วไปมั่วเลย พูดไปเรื่อยเลย ยกซดอ่ะ ครอบครัวใหญ่ จะตั้งชื่อแก๊งว่า
แล้วคนที่อยู่ออสตานี่ใครคะที่ว่าเรียกวันนั้นอะ อยู่เลเบลล่างอะ
ตอนนั้นเขามาขอ ครับ
เขาชื่ออะไร
จำไม่ได้ครับ ไม่ได้จำเลย
ชื่ออะไรแล้วทำไมเขาถึงเรียกปู่ได้ถ้าปู่ไม่อนุญาต
เอ้า
เดี๋ยวอันนี้ขอ
ไหนๆก็ไหนไหนละปู่ขอสี่ก่อนเลิกเป็นหลานได้ไหม จะจัดให้ฟ้าเหลืองเลย
มั่นใจใช่ไหมว่าเป็นหลาน
กูว่าแล้วทำไมเพื่อนกูไม่เข้าไปช่วยไอ้สัส
ไม่กูเข้าไปแล้วแล้วกูมีปัญหากูก็ต้องออกมาคุยกับหลานก่อน
เมื่อกี้แก๊งต้องการพี่ต๊อดมากเลยแต่ว่า
ไอ้เหี้ยพวกกูแบบ
แต่ไม่เป็นไรครับพี่พวกผมเอาให้แล้วพี่
เออ
ใช่ได้
หลานไอ้แม็กบอกแล้วหลานสำคัญกว่า
เมื่อกี้เห็นปู่ใน airdrop ไหมคะ
พี่ยกเรา
สำคัญกว่าพี่ยก
ชนะไงมันเลยไม่เป็นไรใช่ปะล่ะแต่ถ้าเราแพ้แล้วเป็นเรื่องอ่ะ
พี่ยกละพี่ต๊อดบอกหลานสำคัญกว่าแก๊ง
นูนูนูอันนี้เมีย
ก็กูแจกของไปแล้ว
พี่ยกเมื่อกี้ปู่ได้เข้าไป airdrop ให้เห็นหน้าไหม
นี่ไหนพี่
พี่ยก
เขาไปแจกของถามนายกดิ
โอ้ยกูนึกว่าเมีย
ใช่เมื่อกี้พี่เข้าไปแจกของของส่วนตัวด้วยนะ
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะฮัลโหลได้ยินป่ะ
ใช่ปะ พี่เอาของส่วนตัวไปแจกใช่ปะ
เข้าไปแจกนี่มันมีปัญหา
พี่ยก ของพี่อ่ะเมื่อกี้
อายกมึงบอกว่ากูมีหลานกี่คน กูมีแค่สองคนถูกไหม
ใช่ไม่แต่เขาบอกเฉยๆว่าทำไมปู่ตอนมีหลานหลายคนที่บอกกับเขากูบอกว่าไม่ใช่หรือเปล่ามาคุยกันก่อนแค่นั้นเอง
ใช่เหรอพี่ยก
ใช่ที่พี่ก็พูดกับหนูไอ้สกายก็อยู่ไอ้มัน
นิวลุกนิวลุก
อ่ะไอ้สกายมึงได้ยินไหมก็ตอนแรกเขาบอกว่าทำไมปู่ตอสมีหลานหลายคนกูก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ยกก่อนให้กำลังใจแล้วกันค่อยไปคุยกัน
ใช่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 
เออเข้าใจผิดแล้ว
เขาบอกว่ามึงบอกว่ากูมีเป็น10เลย
มั่วแล้วตอแหล
ตอแหลนะ
พูดอะไรนะพี่ยกพูดใหม่ได้
ไม่ได้หมายถึง
อันนี้
หมายถึง
พี่ดินห่วงปู่
หมายถึงไอ้ตอนไม่หมายถึงหนู
พี่ตอนพี่ตอน
ไม่ ไงพี่โจลินคือปู่บอกว่าปู่จะมีหนูแค่คนเดียวใช่ไหมที่เป็นหลานน่ะ แล้วปู่บอกให้หนูทำหมันหนูก็ทำแล้ว
นี้ชิลินฟังพี่
ทำหมันเลยเหรอ
คือต่อไปเนี้ยพี่จะบอกให้นะ
ว่า
ปู่หนูอ่ะจะมีพี่แค่คนเดียว
ไม่ต้องเลยพี่อ่ะไม่ต้องเลยไม่ต้อง
MD บัสบอกว่าให้ไปริมเลให้หมดมีใครไปผมไหม
ไป
มาขึ้นมาขึ้นมา
พี่ตอนไปพี่ทำงานแก๊ง
ของก็ไม่มี
358ครับพี่
พี่ตอนขึ้นมา
ว่า
อันนี้พี่ขอตัว
เออกำลังไปกูกำลังไปมึงได้ยินกูพูดไหมเนี่ยเดี๋ยวกูงัดร้านก่อนเดี๋ยวกูมา
เดี๋ยวพี่มา
กูสงสารก็ว่าเขาบอกก็จะทิ้งหลานเนี่ย
กูนึกว่าเป็นเมียไอ้เหี้ย